นี่เปล่าใกล้นี่ นะ เปล่าใกล้ โน่ใส่เนาะ คุณนาย ใส่ ไอ้ยานะยุเขามีโทรศัพท์เรื่องไหม ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะนี่ <coughs> ตื้อแต่หมายกว่าแต่ม้วนกวาดเนี้ย แม่ก็ไม่ใส่แต่ตา ไม่ว่ามาเปลือ นูก็ไม่ได้แม่ทำไมอ่ะ ไม่มีมาตรการป้องกันตัวเองเลยนะ
เอาเราอยู่กันสองคนไม่ต้องใช้ก็ได้
ไม่ได้สองคนก็ต้องใส่
นี่อยู่ห่างกัน2 เมตรแล้วค่ะไม่ถูกกฎหมายแล้ว
น้ำลายตัวอันตรายมากหรือไม่ กาคนได้
ถ้ามาไล่ซบเร็ว
นะ
น้ำเริ่มดำนะ
ผู้ชิดถ้ามาไล่ซบเร็วนะ
น้ำลายตัวนี่อันตรายหรือไม่ ทำให้คนตายได้ตายตั้งเป็นเลยนะหรือไม่
ไอ้ยากุ้มเว้ย
นี่คุณลุง
ตายมาหลายศพแล้ว
ทำอะไร
เอ๊ะศพต่อไปไหม
กลัวจังไง
ศพต่อไปเอาไหม
เจ้าแม่ไทรงาม เจ้าแม่ไทรงามวันนี้ออกอะไรครับ ช่วยใบ้หน่อยดิ เจ้าแม่ไทรงาม เราต้องอยู่ห่างๆไม่ใส่แมสอันตราย
คนอันตรายค่ะ
น่ากลัว อย่าพ่
ต้องไปฉีดวัคซีนนะ
นน้ำลายมันนะ กลัว
ต้องไปฉีดวัคซีนนะ
กลัวมากๆเลย ไปดูลุงดีกว่า
ตอนนี้ลองไว้นอนๆไปเลยนะคุณกิตนะ
ลองปล่อยอีกโกในแมสลุงแต่ไม่มาเป้าหญ้าลาว
เขาย่าหลายยุ่ง
ลุง เป้าหญ้าลาวได้ฮะ
เขาย่าหลายยุ่ง
เป้าแมสยา ยา ลุย คุณลุง สวัสดีคุณลุง เป็นไงมั่งขนำน้อยปลายนา
น้อย พ่อส่งเท่านี้ ขนมน้อยขนมน้อย
ขนำน้อยโอ้โหได้ตั้งสองห้องอยู่คิดว่าห้องเดียว
ห้องครับ เอา เต็มเหล็กเลยอ่ะ เข้ามาติดแถวห้องนึงไงล่ะโอ้
คุณลุงอย่าลืมซื้อน้ำยามา
อะ
ไว้ใต้ฐานนี้ด้วยนะเสาอะน้ำยากัน
อะไรนะ อ๋อไอ้ปวกอ่ะ
ปลวกแน่นอนแหละ
ไปสิ
น้ำยากันปลวก
ซื้อไอ้นั่นเนี่ยไอ้ เดี๋ยว ไอ้เจไว้นะ
ไม่รู้อะไร
เดี๋ยวไทยอ่ะ
ไม่ได้ น้ำยากันปลวกมันลาดเลย
มันเครื่องอะไรมันเครื่องเก่าๆมันเครื่องเก่า
ฮะ มันได้ไม่กี่วันมันเครื่อง
อุ้ยมันอยู่นานนะมันเครื่องมันเหนียว อ่ะส่งมาก่อน
หรือไม่กันโน่นแหละเกลือ เกลือกระสอบ ซื้อเกลือสักกระสอบก็ได้มาละลายน้ำ
อ๋อปวก เอาเกลือปวกไม่ใช่เหรอ
ใช่เกลือ เกลือโรยรอบ
ลุงใช้น้ำมันเครื่องเก่า
นี่ศาลา กำลังทำศาลาการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ของเกษตร
โยน
เด็กเกษตรท่าสบาย ไอ้ของคุณเจ้า
รวมพวกนี้มาอีกไหม
อยู่ลังในลังแดง
มาครับ
หลังคา กระเบื้อง
มันเก่านะ
กระเบื้องพอแม่ลุง
เดี๋ยวยังไม่นับเลยฮะ
โอ้ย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  นี่ห้องละ3 เมตรใช่ไหมครับ ได้6 เมตร6 เมตรกว่าเลยนะ3 เมตรนี่รวมทั้งเสาไหม
รวมริมนอกไอ้6 เมตรฮะ
อ๋อ6 เมตร ยาว6 เมตรกว้าง3 เมตรนะลุง
กว้าง4ฮะ
กว้าง4อ๋อกว้าง4 เมตร 3 3 3
24 ตารางเมตร
4 4 3 12 10 12 24 ตาราง
24 ตารางเมตร
นี่ก็พื้นในบอร์ดนั้นนะดีมากเลยลุง พื้นบอร์ดนั้นดี ทำโครงเป็นเหล็ก
ก็ว่าจะเทปูนน่าจะเอาไอ้กระเบื้องดินมาปู
อ๋อเป็นอ๋อแค่เทปูนเหรอ
ครับเอาว่าจะเอากระเบื้องปูนแดงๆอ่ะ
อ๋อผมคิดว่าปรับเป็นพื้นยกมา
เพราะว่าเขาจะปูพื้นก่อนบ้างไอ้ที่นั่งคงต้องทำอ่ะ
ใช่ไหม
ทำที่นั่งอีกที
ถ้าปูพื้นต้องหาดินมาเพิ่ม
ฮะต้องเสริมขึ้นหน่อย
เพราะว่าดินมันไม่เสมอกัน
ต้องน้อยๆสักรถหนึ่งอ่ะ
นั่นนะสีแดงแดงนะ
พวกที่ไอ้นั่งงัวเหรอ
อิฐมอนเหรอ
มอนนะ
อิฐมอนโบราณใช่ไหม
มอนโบราณนะไม่รู้
แถวนี้เขาเรียกอิฐหน้าวัวนะ
เหรอ
แต่ว่ามันเป็นร้อยปีนะอิฐแบบเนี้ย
นานแล้วแหละ
เพราะมันมาคู่กันนครนอกนครในอ่ะบ้านจีนอ่ะ
ใช่ ใช่บ้านจีน
นะครับ
เป็นพื้นบ้านจีนโบราณ
ว่าเขาอนุรักษ์กันแล้วเขาไม่ค่อยนั่นแล้วฮะหายากด้วย
จำไม่ได้แล้วว่าใครให้มา จำไม่ได้แล้วว่าใครให้มา นี่ครับขึ้นโครงเรียบร้อยแล้ว
เขาก็ไม่ค่อยขายกัน
เสา เสานี้รับบริจาค มาจากวัดหลวงวาด เลยกุฏิเก่า ได้มา6 เสา มีศาลาหลังนี้นะครับได้งบประมาณ จากสำนักงานพุทธ เสนอโครงการ เป็นโครงการเกษตรเรียนรู้ตามแนวพระดำริศาสตร์พระราชา เพื่อการเกษตร เลยจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ การเกษตรครับ ให้งบมาแล้วก็มาจัดแจง นี่ก็ซื้ออุปกรณ์ด้วย คุณลุงก็ได้มาช่วยทำ เดี๋ยวคอยดูตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงโอ้ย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 ใบไม้ นี่ครูเวรกำลังเข้าเวร2 คนวันนี้ครับ กำลังเสียงเจ้าเจ้าเลย ครูเวรไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
สวัสดี เจอกันใหม่
เจอกันใหม่พรุ่งนี้
วันไหนพรุ่งนี้มาเรา
มาได้ทุกวันค่ะ
อะไร
นี่มาอีก
มาทำไมพรุ่งนี้ ไม่ต้องมามาทำไมไม่ใช่เวรตัว
โอ้มาได้ทุกวันค่ะ
อ๋อมาทุกวันนะครับ
โรงเรียน
ไม่ต้องมาก็ได้
กลับค่ำๆมาแบบตอนที่ใครไม่เห็นเป็นมนุษย์ค้างคาวอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมนุษย์ค้างคาวไม่ใช่เป็นมนุษย์ครั้งคราว
<laughs> โอเคบ๊ายบาย